ทุกท่าน ตั้งใจ นั่งในท่าขัดสมาธิให้ดี วิธีนั่ง ถ้าใครทำได้ที่ให้ได้ผลดีนั้นท่านดูตัวอย่างพระ เอาเท้าขวาทับเท้าซ้ายในเบื้องต้น และก็มือขวาวางอยู่บนมือซ้ายที่หน้าตัก ดู นิ้วชี้ขวาจรดพอดีหัวแม่มือซ้ายแล้วก็วางวางบนระหว่างกัน วางบนหน้าตัก ให้ลมปราณเดินสะดวก นะ แล้วตั้งกายตรง ถ้าใครทำได้นะ ฝึกเบื้องต้นท่านอาจจะขัดขัดนิดหน่อย แต่ว่าถ้ารู้สึกเมื่อย หรือทนไม่ไหว เราก็เปลี่ยนอิริยาบถได้ แม้ซ้ายทับขวาหรือเปลี่ยนเป็นท่าพับเพียบหรืออะไรได้ทั้งนั้น นะหรือในท่าขัดสมาธิที่เรียกว่าขัดสมาธิเรารู้สึกสบายก็ใช้ได้ ขอให้เรารู้สึกสบายว่าเราตั้งกายตรงได้ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญฝึกตั้งแต่สรีระ ถ้าปฏิบัติไปอย่างนี้ตลอดถึงเวลาแก่ก็หลังไม่โกง นั่งอย่างพรหม เพราะฉะนั้น ข้อต่อของกระดูกสันหลัง จะทับกันพอดี และก็ไม่ไปเบียดกันให้เบี้ยวต่อไปแล้วก็มีปัญหา แก่ผู้มีปัญหา ตามแนวกระดูกสันหลัง นะ อันนี้ก็จะช่วยป้องกันแก้ไข ความ บกพร่องทางสรีระได้ฝึกตั้งกายตรงตั้งแต่บัดนี้ แล้ว ก่อนจะหลับเปลือกตานี่ท่านดูดวงแก้ว กลมใสนี้ให้จำได้ นะ ต่อไปนี้ จะแนะนำอุบายวิธีอบรมจิต ให้สงบให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิแนบแน่นมั่นคง ต่อไปนี้เป็นอุบายวิธีที่มี ประสิทธิภาพสูงวิธีหนึ่ง และจะให้ผลดีในการเจริญภาวนา สมาธินำไปสู่ปัญญานะ ดูจำได้แล้วทุกท่านหลับเปลือกตาลงเบาๆไม่ต้องเม้มเปลือกตาให้แน่น หายใจลึกๆพอสบายและก็ปล่อยกายตามสบายไม่เกร็ง คือเราตั้งกายตรงแล้วบางทีมันอาจจะ ฝืนมากไปหน่อย ในเบื้องต้นแล้วเราก็ปล่อยกายตามสบายคือแต่ว่า ให้พยายามมีสติดำรงไว้ ในความตั้งมั่นของสรีระ แล้วก็ปล่อยไม่ต้องบังคับไม่ต้องขืน เอาพอดีพอดี ต่อไปนี้ผู้ปฏิบัติเบื้องต้นทุกท่าน ที่ยังไม่เห็นดวงไม่เห็นกายใสแจ่มอยู่ ทุกท่านกำหนดบริกรรมนิมิต นึกเห็นเครื่องหมายเป็นดวงกลมใส ดังที่ ได้ยกให้ดูเมื่อกี้นี้ เป็นดวงกลมใสแล้วก็จำให้ได้ นี่เพื่อรวมธรรมชาติสี่อย่างของใจ คือความเห็นด้วยใจความจำความคิดความรู้ ที่รวมเรียกว่าใจน่ะ เป็นธรรมชาติที่ไม่มีรูปร่างให้เห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่เราประสงค์จะให้ ธรรมชาตินั้นมารวม อยู่ในอารมณ์เดียว เพื่อจะให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิแนบแน่นมั่นคง โดยอาศัยสื่อเรียกว่าบริกรรมนิมิต เป็นเบื้องต้น โดยนึกให้เห็นดวงกลมใสเอาไว้ นึกให้เห็นด้วยใจ นึกเห็น วัตถุใด ที่ไหนด้วยใจ ธรรมชาติสี่อย่างของใจก็ไปรวมทำหน้าที่พร้อมกันหมด ทั้งความเห็นความจำความคิดความรู้ นั่นแหละพอนึกเห็นดวงกลมใสธรรมชาติสี่อย่างของใจก็มาทำหน้าที่ทั้งหมด แล้วนึกให้เห็นจุดเล็กใสกลางดวงใสด้วย เพื่อให้ธรรมชาติสี่อย่างของใจรวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน แล้วกำหนดให้ ศูนย์กลางดวงกลมใสนั้น ตั้งอยู่ที่ปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวาพอดี โดยประมาณเลยทีนี้ ท่านปลดปล่อย ความรู้สึกนึกคิดอื่นใดทั้งสิ้น ที่เกาะเกี่ยวอยู่ในเรื่องอื่นใดอดีตก็ตามปัจจุบันก็ตามอนาคตก็ตามไม่ต้องสนใจ สนใจที่เราจะฝึกใจให้รวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน โดยนึกให้เห็นจุดเล็กใสกลางดวงใสที่ปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวา สังเกตลมหายใจเข้าออกที่ผ่าน แต่ไม่ต้องตามลม บริกรรมภาวนาท่องในใจไว้ สัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังเรื่อยไป ด้วยใจจดจ่อต่อเนื่องกันไปเรื่อยเพื่อ รวมธรรมชาติสี่อย่างของใจ ที่ชอบจะฟุ้งซ่านออกนอกตัวตั้งแต่เกิด ให้มารวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน และจะมีค่าคุณค่าสูงสุดยิ่ง ขอให้ท่านปฏิบัติต่อไปด้วยดีก็แล้วกัน สัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังเรื่อยไปบริกรรมภาวนา แล้ว นึกเลื่อนด้วยใจ ดวงกลมใสพร้อมกับใจจดจ่ออยู่ที่จุดเล็กใสนั่นแหละ นำนิมิต เรียกว่าบริกรรมนิมิตดวงกลมใสนั่นเข้าไปภายใน แล้วก็เลื่อนขึ้นตรงๆไปหยุดนิ่งที่หัวตาด้านในหญิงซ้ายชายขวา ไปหยุดนิ่งที่หัวตาด้านในหญิงซ้ายชายขวา บริกรรมภาวนาไว้เรื่อยนะสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหัง นี้เป็นฐานที่ตั้งของใจฐานที่สอง แล้วเลื่อน ดวงกลมใสด้วยใจที่ไม่เคลื่อนจากจุดเล็กใส เลื่อนเข้าไปตรงๆไปหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกักศีรษะ เสมือนหนึ่งศีรษะของเราเป็นที่ว่างโล่งแจ้งสว่างเหมือนกลางวัน เอาดวงกลมใสไปตั้งตรงนั้น บริกรรมภาวนาไว้สัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหัง ทีนี้เราจะนำใจ โดยให้ใจทำหน้าที่นำดวงกลมใสเข้าไปณภายใน ให้ไปรวมหยุดเป็นจุดเดียวกันเป็นลำดับ มีอุบายวิธี ที่จะนำใจที่ชอบแต่ฟุ้งซ่านออกนอกตัว <coughs> ให้รวมหยุดเป็นจุดเดียวกันกลับ กลับไปข้างหลังแล้วก็รวมลงณภายในให้ท่านเหลือบดวงตากลับนิดๆขณะที่หลับเปลือกตาลงเบาๆ เหมือนเด็กทารกเวลานอนหลับสนิทเราจะเห็นดวงตาของเด็กหมุนกลับไปข้างหลัง นั่นเป็นอาการที่เด็กหลับสนิท ผู้ใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นน่ะแต่เราไม่เคยเปิดตาดู เอาละเราเหลือบดวงตากลับนิดๆเอาไว้พร้อมกับใจจดจ่ออยู่ที่จุดเล็กใสกลางดวงใสเลื่อนดวงกลมใสลงไปตรงๆ ไปหยุดนิ่งที่เพดานปาก เป็นฐานที่ตั้งของใจฐานที่สี่ ตรงนี้เป็นที่ลมหายใจเข้าออกผ่านเข้าทางโพรงจมูกมาตรงนี้พอดีกระทบตรงนี้แหละ แล้วก็โค้งลงไปณภายใน เราก็เลื่อน ดวงกลมใสลงไปอีกไปหยุดนิ่งที่ปากช่องลำคอ เป็น จุดที่ลมหายใจเข้าออกผ่านเข้าไปณภายใน เป็นช่องว่างกลวงลงไปสุดตรงศูนย์กลางกายระดับสะดือพอดี ท่าน บริกรรมภาวนาไว้เรื่อยให้ใจจดจ่ออยู่นะ และก็เลื่อนดวงกลมใส ลงไปตรงๆตามเส้นทางลมหายใจเข้าออก ไปหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายระดับสะดือพอดี เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่หก ตรงนี้เป็นที่สุดลมหายใจเข้าออกและก็ที่ตั้งต้นลมหายใจเข้าออก ให้สังเกตลมหายใจเข้าออกสุด และตั้งต้นตรงนี้ สัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหัง เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่หก แล้วนึกเลื่อนดวงกลมใสด้วยใจถอยกลับคืนขึ้นตรงๆประมาณสององคุลีมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเหนือระดับสะดือสองนิ้วมือ ตรงนี้เป็นที่ตั้งกำเนิดธาตุธรรมเดิมตั้งแต่ มาตั้งปฏิสนธิวิญญาณเป็นกะละละรูป ในครรภ์มารดา ที่ทางแพทย์เรียกเอมบริโอ เริ่มเกิดเป็นตัวอ่อนตรงนี้แหละ เป็นจุดเล็กใส นั่นกำเนิดธาตุธรรมเดิม เราเอาศูนย์กลางดวงกลมใสตั้งตรงนี้ จะมีผลดีมาก ใจเราสงบตรงนี้ได้ ตั้งมั่นแล้วจะปรากฏ ดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายผ่องใสสว่างปรากฏขึ้นทีเดียว เพราะเป็นที่เปลี่ยนวาระ ของใจหรือจิต ที่ถ้าทำดีก็ผ่องใส ถ้าทำไม่ดีก็ขุ่นมัวจะปรากฏขึ้นตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราจะทำดี อบรมจิตให้สงบให้ตั้งมั่นเขาจะผ่องใสตรงนี้แหละ เป็นอันว่าท่าน จดใจนิ่ง แบบภาษาชาวโลกเรียกว่ากัดไม่ปล่อย จดใจนิ่งอยู่ตรงนี้แหละ ไม่เลื่อนไปไหนซ้ายขวาหน้าหลังล่างบน <coughs> ไม่ไปทางนั้นนะ กำหนดจุดเล็กใสกลางดวงใสนึกเข้าไปเห็นจุดเล็กใสเอาไว้ ทำใจให้สว่างเหมือนกลางวัน เหมือนกับดวงกลมใส ตรงนี้ตั้งอยู่ในที่โล่งแจ้งสว่างเหมือนกลางวัน พร้อมกับสังเกตเห็นลมหายใจเข้าออก ที่ไปสุดตรงศูนย์กลางกายระดับสะดือน่ะผ่านตรงนี้แหละ แต่เราไม่ต้องตามลม เพียงสังเกตเห็นเอาไว้ ด้วยสติสัมปชัญญะให้ตั้งมั่นนะ เข้าใจดังนี้แล้วทุกท่านรวมใจหยุดในหยุดกลางของหยุดกลางของกลางดวงกลางของกลางกายให้ใสสว่าง ตั้งใจแผ่พรหมวิหารธรรม ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขและพ้นทุกข์ ด้วยจิตอธิษฐานตรงศูนย์กลางดวงศูนย์กลางกายที่ใสละเอียดที่สุดนั่นแหละ ว่าขอสรรพสัตว์โลกทั้งหลายซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ มีเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้ มีเวรมีภัยเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลย ให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งหลายเถิด และอุทิศส่วนกุศลผลบุญในการ บำเพ็ญกุศลคุณความดีนี้ แก่คุณบิดามารดาพระอุปัชฌาย์ครูอาจารย์ ญาติมิตรสัมพันธชนและเพื่อนสหธรรมิกทั้งหลาย ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมวงศานุวงศ์ บูรพกษัตราธิราชเจ้าของไทยเราผู้ทรงร่วมกับบรรพบุรุษ และแม้วีรชนทั้งหลาย ที่ได้ช่วยกันกอบกู้ทำนุบำรุงรักษาสืบต่อ ผืนแผ่นดินไทยพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงทศพิธราชธรรมมาถึงเราณบัดนี้ อุทิศให้แก่มวลมนุษย์อื่น เพื่อนร่วมชาติร่วมประเทศร่วมโลกอื่นๆตลอดทั้งเทพยดาพรหมอรูปพรหมทั้งปวง และสัตว์โลกในทุกขติภูมิคือเปรตสัตว์นรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทุกตัวตน จงมีส่วนในกุศลผลบุญนี้เมื่อรับรู้ด้วยญาณวิถีใดจงอนุโมทนาบุญ ขอกุศลผลบุญนี้จงถึงแก่ทุกท่าน เป็นพลวะปัจจัยแก่ทุกท่านให้เจริญรุ่งเรืองในธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการศึกษาสัมมาปฏิบัติพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า ดำเนินชีวิตไปแต่ในแนวทางที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ได้พ้นไปจากไตรวัฏฏะคือกิเลสวัฏฏะกรรมวัฏฏะวิปากวัฏฏะ ได้แก่ความเป็นผู้มีกิเลสและประกอบกรรมอันเป็นบาปอกุศลผิดศีลผิดธรรม และได้รับผลเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนนั้น ให้พ้นจากไตรวัฏฏะนี้ไป มีมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และเป็นบรมสุขอย่างถาวรเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ขอจงเจริญรุ่งเรือง ในกิจการงานและอาชีพโดยชอบ มีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากความทุกโศกโรคภัยสัพพะอันตรายและอุปัตตวันตรายทั้งปวง จงถึงความเจริญสันติสุขด้วยมนุษย์สมบัติ คือทรัพย์สมบัติรูปสมบัติบริวารสมบัติและอายุสมบัติ ให้ถึงสวรรค์สมบัติและพระนิพพานสมบัติทุกท่านทุกคนตลอดกาลนานเทอญนิพพานะปัจจโยโหตุค่อยๆออกจากสมาธิรับพร สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสเตอัตตลทาสุขิตา วิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตเจวะภวันตุโวจะภวันตุเมจะภวันตุโนจะ
วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้า หมู่เจ็ด ตำบลแพงพวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ได้รับอนุญาต ให้ดำเนินการก่อสร้างเป็นวัด ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ และกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศตั้งเป็นวัด โดยมติมหาเถรสมาคม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยมีหลวงพ่อพระมหาเสริมชัย ชยมังคโล นักธรรมชั้นเอก ปริญญาธรรมหกประโยค เป็นประถมเจ้าอาวาส
ซึ่งปัจจุบันดำรงสมณศักดิ์ที่พระเทพญาณมงคล
ได้ดำเนินการพัฒนาวัดมาเป็นลำดับ โดยมีการขุดคูคลองเพื่อสร้างแหล่งน้ำสำหรับใช้สอย และให้เป็นที่อาศัยของปลานานาชนิด อีกทั้งยังใช้ในการแบ่งเขตการปกครอง เพื่อความสะดวกในการดูแลรักษา ความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในวัด นอกจากนี้ยังได้ปลูกต้นไม้สวยงาม ไม้ประดับ และปลูกต้นไม้เศรษฐกิจนานาพันธุ์ ตลอดจนพันธุ์ไม้ที่สำคัญ มีต้นไม้ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเป็นต้น และยังได้จัดให้มีสวนหย่อม สวนประดับสถานที่ต่างๆ มีป้ายชื่อวัดเป็นต้น ยังได้จัดสร้างถาวรวัตถุที่สำคัญต่างๆอย่างสวยงามอีกด้วย เช่น อุโบสถทรงมุกประเจิด ที่ได้รับรางวัล อนุรักษ์สถาปัตยกรรมไทยดีเด่น จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งใช้เป็นสถานที่ทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์ และเป็นที่ประดิษฐานปูชนียวัตถุต่างๆ เช่น พระบรมสารีริกธาตุ ที่มีผู้มีจิตศรัทธา ได้มาจากเจดีย์ทุ่งหล่อ จังหวัดพะเยา บริจาคไว้เมื่อเริ่มตั้งสถาบันพุทธภาวนาวิชาธรรมกาย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่